เวลาคิดไอเดียอะไรนะผมจะคิดตอนอาบน้ำครับผม
ตอนอะไรนะ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
เราต้องหาธีมหลักในวันนั้น
ต้องเลือกก่อนว่าเราอยากใส่อะไรรองเท้าเสื้อหรือกางเกงตัวไหน
What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม
ปัง
วันนี้นะฮะกลับมาอีกคลิปหนึ่งครับที่งาน FAZHCON ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะฮะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์หาคนสัมภาษณ์แล้วกันว่า วันนี้เขาใส่อะไรกันมาที่งานนี้นะฮะแล้วก็ถามความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Fashion ในโลกปัจจุบันนี้นะครับผมมามาเริ่มดูนะฮะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะที่เราจะได้มาถูกผมสัมภาษณ์ในคลิปนี้นะฮะเราไปเริ่มหาเหยื่อกันนะฮะ let's go
ชื่อเกมครับ
จอยค่ะ
เกมกับจอยส์อ่ะวันนี้เราให้ breakdown ก่อนว่าวันนี้ใส่อะไรมาที่งาน FAZHCON บ้างขอทีละคนนะฮะ
ใส่อะไร ใส่เสื้อผ้าสิครับ
เสื้อผ้าวันนี้ใส่เสื้ออะไรมาบ้างฮะ
ใส่เสื้อตาข่าย ใส่ตาข่ายเสื้อยีนแล้วรองเท้าบูทคาวบอยครับ
มีมียี่ห้อที่บอกได้ไหม หรือว่า
อ่ามี Carhartt เนี่ยครับ ที่บอกได้
อันนี้ Carhartt Come on โอเคน
อกนั้นวินเทจหมดเลยเพราะว่า
วินเทจหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอ่ะของจอยส์ครับ
อันนี้วินเทจ อันนี้วินเทจ อันนี้ Raf Simons
Raf Simons อ๋อ
เอ่อ Vivienne Westwood
Vivienne Westwood ครับ
อะไรวะ อ๋อ Christian Dior
Christian Dior โอ้โห
คืออันนี้ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ของผมเองครับผม
ได้ครับมาเลยฮะ
เป็นเสื้อผ้าครับเป็นชุดจาก Mad Maniac ครับผม
Mad Maniac
dot official ครับผมสามารถไปติดตามได้ใน ไอ จี นะครับ
ได้ฮะได้
ได้ครับผม
มันมีอะไรบ้างนะ
อันนี้ก็เป็น top ครับผมเป็นแจ็คเก็ตยีนครับ
แจ็คเก็ตยีน
ครับ อันนี้มาในคอลเลคชันเป็นของ James Dean ครับผม
เจม
James Dean ครับ
James Dean
ครับผม
มันก็ต่อกันนี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นทั้งชุดเลยครับผม
โอ้ยโคตรเท่เป็นผ้ายีนโอ้ปริ้นเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นผ้ายีนหมดเลยครับผม
เจ๋งว่า
ใช่ครับก็ในงาน FAZHCON ผมก็เป็น drop เป็นที่แรกเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพิ่งเอามา drop ในงานเลยใช่
เจ๋งครับอ่ะ
ครับ
แล้วเอารองเท้า Air Force One
ใช่ครับ
เท่คลาสสิก
คลาสสิกครับผมว่ามองว่าสมัยนี้แบบ Air Force One สีขาวคลาสสิกมากแบบใส่ไปไหนก็ได้ แล้วก็แบบว่าปีนี้เหมือนแบบว่าหาซื้อยากขึ้นด้วยครับตัวที่เป็นแบบตัวที่เป็นแบบตัวใหม่อะนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงกลับมาฮิตกันนะแต่ว่าแต่ผมรู้สึกว่าแบบเออมัน clean ดีแล้วมันก็แบบใส่ได้สะดวกครับไป shop ไหนเขาก็ขายกันหมดอะไรประมาณนี้ผมเลยรู้สึกว่าเออเป็นเป็นเป็น base ที่ดีครับผม
ครับ
ของพี่แบงค์ก่อน
ของพี่แบงค์เป็นเสื้อเออพี่แบงค์จะเสื้อเสื้อบอลนะ เป็นเสื้อวินเทจรอยคีน
รอยคีน
รอยคีนเป็นนักบอลของแมนยูใช่ใช่ครับเป็นค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นผ้าล่มที่ที่ใส่ประจำจริง ๆ วันนี้ match match ชุดมาจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุเล็บเปิดก็เลยต้องเป็นรองเท้านี้แทนใช่
ครับผมพี่นนท์ครับ
ครับผมก็เสื้อเสื้อก็เป็นของ Smile Club ครับ กางเกงก็ Smile Club เหมือนกันรองเท้าก็จะเป็น Nike Road Run
Road Run
ใช่
accessory ครับ
อันนี้ก็คือสร้อย Smile Club Smile Club Smile Club ทั้งตัวเลยพี่ใช่
อ๋อเป๋าสบายครับ
ใช่
เอ่อแว่นครับเอ่ออันนี้ผมก็ซื้อทั่วไปครับ เป็น no brand ครับ
No brand ครับ
No brand ครับ
ต่อมา
แล้วก็จะเป็นเสื้อของเป็นเสื้อวินเทจของเมทัลลิก้าครับ
อ๋อ
น่าจะเป็นทัวร์ สองพันสิบสอง
โอเค
ใช่ครับ แล้วก็เป็นกระโปรงครับ อันนี้ของนาบีครับ
นาเบะ
ใช่ครับ แล้วก็ Hoka ครับ
Hoka รองเท้า
ใช่ครับ Hoka รองเท้าครับ
โอเคแล้วอันเนี้ยครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นก็เป็นใน ไอ จี เหมือนกันครับ no brand เหมือนกันนะใช่ครับ
อ๋อได้ครับ
มาเริ่มจากข้างบนลงล่างเลยครับ
อ่าเป็นเสื้อตลาดนัด <laughs> แล้วก็กระเป๋า
ครับผม
Orbit ครับ
Orbit ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
Orbit Gear โอเคโอเคเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
กางเกง Zara ครับ
Zara เฮ้ย Zara Techwear เหรอ
ใช่ครับ
บอบอบอ
เป็นคอใหม่
คอใหม่นะโอเค
แล้ว กระเป๋ากิจเอฟเฟกครับ
อ๋อกิเอฟเฟก
ใช่ใช่ครับเป็นฟังก์ชันที่แบบถอดได้
อ่า
แล้วก็รองเท้า วาย ที ของ Adidas
วาย พี Adidas
ใช่ครับผม
โอเค หมดแล้ว
ประมาณนี้ครับ
ของตูน
เอ่อของตูนเสื้อของ วี เอ ซี
วี เลลูแบ็กโอเค
อ่าแมสของเจวีฟค่ะ
เจวีฟอ่ารู้จัก
อันนี้ใส่สั่งไอจี
เป็นกระเป๋าแบบ
กระเป๋าขาดเนี่ย
เจ็ดเคคาวบอยปืนกลอ่ะกางเกงก็น่าจะคอเรือซาลาสวยดีรองเท้าอันนี้
จออ่า Nike Jordan Latitude เจ็ดสองศูนย์ค่ะ
โอ้โหเราเข้าใจว่าคนที่มางานนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่แต่งตัวเป็นอยู่แล้ว เลยอยากจะถามว่ามันเคยมีวันหนึ่งไหมที่บอกว่า ตื่นมาแล้วแบบกูใส่อะไรดีวะวันนี้
ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อทุกวันเนี่ยอ่ะ
ทุกวันโทรหากันตลอดทำไงดีทำไงดี
เขาเป็นสไตลิสต์อะค่ะ
เอาเป็นสไตลิสต์อ่ะ
ก็เลยจะแบบฮัลโหลวันนี้กูใส่อะไรดี
ตอนนี้ผมจะไปไหนไปงานอะไรอย่างเงี้ย ผมอ่ะจะแต่งตัวก่อนเอ่อก่อนวันงานคือแบบลองลองชุดเลยว่า
ตั้งแต่เมื่อคืนเลยปะ
ตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ คือแบบอ่าคือแบบคือผมส่องกระจกดูเลยว่าเอ้ยอันเนี้ยแบบซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยเฮียกูเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช้ได้
ก็จะส่องดูตั้งแต่แบบเรามีอะไรมาใหม่หรือเราแบบ adapt อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเราก็แบบส่องกระจกตั้งแต่คืนวันนั้นเลยตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องเลือกแล้วก็สามารถใส่ออกมาได้เลยใช่ครับ
เทคนิคของไดมอนด์คือลองแต่งหนึ่งเมื่อคืนเลย
ใช่ครับลองแต่งเมื่อคืน
ให้มันมั่นใจตั้งแต่ก่อนนอน
ใช่ครับ อันนี้ผมก็แต่งก่อนก่อนวันงานก็สองวันนะ
สร้างความมั่นใจก่อน
เทคนิคแรกคือเราต้องเลือกก่อนว่าเราอยากใส่อะไรรองเท้าเสื้อหรือกางเกงตัวไหน
อ่ะ
ค่อยๆ ขยับไปทีเรื่อยๆ
ส่วนพี่แบงค์จะ
ตื่นมาใช่ตื่นมาเนี่ยไม่รู้จะใส่อะไร แต่เราเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เลือกรองเท้าก่อนเอาคู่นี้ และกางเกงเสื้อมันจะมาเอง
ค่อยๆไหลไป
เออใช่ใช่แบบนั้น
Mix and match
เป็นแบบนั้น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 
ของพี่นนท์นะ
อ่าก็ก็คล้ายๆของพี่แบงค์ครับ ก็คือเหมือนว่าถ้าเราคิดอะไรไม่ออกอะเราค่อยๆหยิบมาทีละชิ้นก่อน แล้วก็เวลาถ้าเป็นตัวเองอ่ะจะนึกก่อนว่าวันนั้นอ่ะเราจะไปไหน แล้วแล้วเราก็จะคิดทีละอย่างถ้าสมมติว่าเอาง่ายๆอากาศร้อนอากาศหนาวเราก็ได้แล้วไม่เหมือนกันแล้วอ่า แล้วเราค่อยๆเติมเติมไปเรื่อย
เวลาคิดไอเดียอะไรนะผมจะคิดตอนอาบน้ำครับผม
ตอนอะไรนะ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
ใช่เข้าห้องน้ำเหมือนเวลาเวลาเราอาบน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนร่างกายได้แบบผ่อนคลายอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่าเราเราเราได้คิดได้ว่าแบบว่า เอ๊ะลุควันนี้สถานการณ์แบบนี้ ใส่อะไรไปประมาณไหนดีอะไรประมาณนี้ หรือไม่บางทีก็จะเป็นแบบช่วงแบบก่อนนอนครับแบบถ้าสมมุติว่าวันรุ่งขึ้นจะแบบ
มีออกงาน
มีออกงานเงี้ยเราก็จะคิดออกว่าแบบเอ๊ะเรากางเกงตัวนี้
อ่าเริ่มมาแล้ว
เราอาจจะคิดว่าเอ้ยเราจะหยิบกางเกงตัวนี้นะ แล้วจะมีแบบเสื้อตัวไหนที่เราจะแบบ match กันได้อะไรแบบนี้แต่บางวันมันก็มีมีบ้างครับที่คิดไม่ออกก็ก็เอาเสื้อผ้าออกมาเรียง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 กัน แล้วก็แล้วก็มาดูสีครับ
อ่าดูสีโอเค
อะไรประมาณนี้
มันจะมีชิ้น play safe อยู่ชิ้นหนึ่ง
Play safe
ใช่ชิ้น play safe ปุ๊บ ถ้าสมมุติเรารู้ว่าชิ้นเนี้ยใส่แล้วดูดี ก็จะ match กับเสื้อยืดสีดำแล้วก็ออกออกบ้านเลย
อ๋อ
จบ
Play safe หนึ่งชิ้นแล้วก็ค่อยๆไปตัดประกอบกรอบ
ใช่ ใช่
โอเค อันนี้เทคนิคเขาของจอยส์ครับ
อ่าก็จะมีเป็นชุดที่ชอบใส่ประจำอยู่แล้ว
ชุดที่ชอบใส่ประจำอยู่แล้ว
ก็จะใส่ชุดนั้นแล้วก็จะใส่อ c เซสซอรี่เยอะๆ
Accessory
จะได้ดูแบบทำอะไรสักอย่างหน่อย ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
โอเค
ส่วนส่วนตัวต้อง
ส่วนตัว
ต้องดูสภาพอากาศ
อ่ะ
อ่าครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่จะไป
ครับ
ถ้าถ้าเกิดมันร้อนจริงๆ ผมก็คงจะเป็นขาสั้นเหมือนกัน
อ่า
ใช่ฮะแต่ว่าวันนี้จะพิเศษหน่อย เราก็แต่งมาเพื่อมาจอยกับทีม Techwear ด้วย
Techwear community ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
ก็เลยจัดเต็มนิดนึงครับ แต่ว่าก็ยังคงร้อนมากก็เลยเอาเสื้อยืดตัวเดียวดีกว่าแทนที่จะใส่แจ็คเก็ต
accessory กระเป๋าก็มาเต็ม
ใช่ครับ
ครับผมส่วนของตูนครับ
อ่าถ้าตื่นมาแล้วนึกนึกไม่ออกว่าจะ
blank blank
blank มาก ก็คงคิดว่าแบบ เราต้องหาธีมหลักในวันนั้น
อ่าธีมหลักอ่า
หาธีมหลักอ่าวันสมมติวันนี้อยากใส่สีดำ
ครับผมมาแล้ว
สีดำ
เสื้อดำมาก่อนแล้ว
อ่าแล้วก็ดูสไตล์ที่เราชอบ
อ่า
ใช่สมมติเอ่อตูนชอบ techwear ก็ต้องหากางเกงที่เป็น cargo หรือ
อ่าฮะ
กางเกงที่เป็นแบบ functional ที่ใส่สบาย มีกระเป๋าใส่ของได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ถ้าวันนี้ไม่อยากแต่ง techwear อาจจะเป็นกระโปรงอะไรก็ได้ อาจจะ grunge ก็ได้
ไปได้ไปได้หมด
ใช่แฟชั่นแบบบางทีเราไม่จำเป็นต้องมีสไตล์เดียวก็ได้ค่ะ
ก็ได้ฟังความคิดเห็นนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของ Fashion นะครับ กับทุกคนที่ผมได้สัมภาษณ์ในงาน FAZHCON นะครับผมครั้งแรกครั้งนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ FAZHCON นะครับที่ให้ผมมากับตากล้องนะครับ เป็นครูเลยนะครับผมขอบคุณมากที่ให้มาสัมภาษณ์และเจอทุกคนโคตรมันเลยนะครับผมสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องนะครับ เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.